3จุดเช็คอินหัวหินลอยกระทง จุดที่1ชายหาดหัวดอนทุกคนครับสตรีทฟู้ดนะครับก็จะมีอาหาร ที่จะให้เลือกกินเลือกชิมกันฮะหลากหลายอยู่ครับมีซีฟู้ดด้วยมีห่อหมกอะไรสักอย่างไส้กรอกอีสานชิ้นทอดนะครับดื่มเครื่องดื่มเป็น อาหารระดับโรงแรม ภัตตาคารครับเราแล้วก็นี่ก็จะเป็นไก่ย่างทำหอยทอดนะฮะ
นี่ผมก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศฮะข้างหน้าก็เป็น เขาตะเกียบนะครับ ก็มีหมู่บ้านชาวประมง แล้วก็ข้างในก็เป็นบรรยากาศในงาน แล้วก็มี ร้านขายกระทงเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ มีทั้งทำจากขนมปังทำจากใบตองนะฮะวัตถุธรรมชาติต่างๆนะอันนี้ก็เป็นเด็กๆชอบครับ เมื่อเขาไปกันในครอบครัวนะครับวันลอยกระทง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆเวทีการแสดงนะครับ ก็มีอยู่2เวทีฮะที่นี่นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรอบนะมีสตรีทฟู้ดอาหารขายเยอะแยะมากมายนี่ก็เป็นเวทีที่2ครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าชายหาดหัวดอนครับผมตัวนี้ก็เขาก็มีซุ้มนะฮะมีซุ้มอยู่ประมาณ 3-4 ซุ้มนะครับ แล้วก็มีเรือชาวประมงมาจอดปอดโฉมความงามนะครับ มา แสดงเรือนะครับผมนะมีประดับด้วยพวกร่มอะไร